สวัสดีค่ะ สวัสดีดาราเดลี่ด้วยนะคะ พวกเรานะคะคือตัวแทน 6 สาวจากผู้เข้าประกวด มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร 2023 นะคะ พวกเรานะคะเคลื่อนทัพแล้วค่ะ มหานครต้องลุกเป็นไฟและร้อนแรงทั่วพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะ เดี๋ยวให้ทุกคนนะคะ แนะนำตัวนะคะให้ทางดาราเดลี่ได้รู้จักกันค่ะ
สวัสดีค่ะ อีนะคะ BKK 10ปานิสาสุทธิสว่าง เขต พระนคร ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครปีนี้นะคะ ก็เชื่อว่าอีนะคะจะเป็นหนึ่งในตัวแทนที่มีศักยภาพ แล้วก็พร้อมนำทัพกรุงเทพอย่างแน่นอนค่ะ ตอนนี้นะคะอีนก็เปลี่ยนบริบทจากเวทีนางงามเดินสายนะคะ เป็นเวทีระดับประเทศ เชื่อว่าอีนจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ BKK 13 ปัญญาบราลีร่วมรัก ตัวแทนเขตพญาไทย เออ อย่านะคะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่คณะครุศาสตร์เอกวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ก็อยากจะฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ ช่วยเป็นกำลังแห่งเสียแห่งใจให้กับสาวน้อยผู้นี้น้ำเนยด้วยจ้า เดินทางมาไกลมาตามหาความฝัน อย่าสู้ ทีมอย่าสู้ ด้อมอย่าสู้ พวกเราสู้ค่ะ Please give us a lot of love and support for us. <laughs> Keep the eyes on us. Bangkok is on fire.
สวัสดีค่ะ BKK 06 ชยา ชยานิตต่อเจริญผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร เขตราชเทวีค่ะ ชยาก็เปลี่ยนบทบาทนะคะ จากนักแสดงสาวนะคะ พิธีกรสาวมาเป็นนางงามสาวค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ BKK 02 อิงอิงณัฐพัฒน์ชาติยรัตน์ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครเขตปทุมวัน <laughs> ปทุมวันค่ะ ก็อิงอิงนะคะ ก็ตัวเล็กพริกขี้หนูของจริงค่ะ แซบซีดถึงใจแน่นอนนะคะ อยากจะเปลี่ยนโฉมพลิกบทบาทการประกวดนางงามใหม่ขึ้นนะคะ ก็อยากจะให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับอิงอิงและเพื่อนๆทั้ง 18 คนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ BKK 15 กาฤทัยทัศบุตร มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร เขตภาษีเจริญค่ะ มุกนะคะก็เพิ่งถอดปีกมาล่ามงสดๆ ร้อนๆ เลยนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นางงามหน้าใหม่คนนี้ด้วยนะคะ For the international fan, nice to meet you. I'm just recently resigned from working abroad, so really excited to see you, and I'm really excited to share you my journey. And please keep an eye on us, our girls as well for Miss Grand กรุงเทพมหานครนะคะ It's going to be final show soon in the 11th September. So please stay tuned and support us. And you can follow us on the page of Miss Grand กรุงเทพมหานคร and also as Miss Grand Thailand. Good to see you.
สวัสดีค่ะ BKK 20 นะคะ รัฐพีธรรมเจกุล มิสแกรนด์กรุงเทพมหานครเขตบางรัง ค่ะก็ปางนะคะเป็นนางงามน้องใหม่นะคะนางงามหน้ามนต์นะเจ้าก็ขอ มือปีปีเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องปางแล้วก็ปีปีผู้เข้าประกวดทั้งหมด 18 คนนะเจ้าช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้หมูน้องตัวนะเจ้า
ค่ะชยานะคะขอเป็นตัวแทนนะคะ ฝากผู้เข้าประกวดทั้ง 18 คนของมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครด้วยนะคะ งานเนี่ยจะจัดภายในวันที่ 11 กันยายนนะคะ สถานที่เดี๋ยวรอทางกอง มิสแกรนด์กรุงเทพมหานครแจ้งอีกทีนะคะ ฝากติดตามพวกเราทั้ง 18 คนด้วยนะคะ บอกเลยว่าปีนี้เข้มข้นแล้วก็สนุกแน่นอนค่ะ มีกิจกรรมดีๆ รวมถึงแบบว่าภาพต่างๆอะไรอย่างเงี้ยคอนเทนต์ทุกอย่างคือปังแน่นแน่นอนฝากติดตามด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ